สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ หัวสัตว์เพื่อการแสดงนะคะ เป็นงานกระดาษ ซึ่งใช้ในการแสดงต่างๆ หรือว่า ใช้ในเรื่องของ การเพิ่มพัฒนาการของเด็กๆนะคะ คือเด็กๆใช้เล่นกันนะคะ ก็ที่ถืออยู่จะเป็น หัวหนุมานนะคะ หรือว่าเศียรหนุมาน ด้านหลังก็จะเป็นเสือ นางยักษ์ เจ้าเงาะ แล้วก็จะมีแป๊ะยิ้มนะคะ มีอันนี้เป็นกระต่าย หัวไก่ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นงู มีเศียรพ่อแก่ด้วยนะคะ ปู่ฤาษีแต่เป็น งานครอบ เป็นงานขนาดครอบนะคะ งานกระดาษ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0851224104 ค่ะ พร้อมจะส่งพัสดุทั่วประเทศนะคะ